แม่มดน้อย 21 สิงหาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ Apply DB วิ่งเงียบเหงา Apply DB หรือ ADB ซัดกันนัว ช่วงเช้าวันนี้ หลังจากที่ผ่านมาเงียบเหงา รอบนี้ไม่เงียบเหงา นักเก็งกำไรเนืองแน่น ไม่รู้ว่าแต่ละบัญชีไปชนบัญชีที่คุ้นเคยหรือไม่ หรือเป็นแฟนคลับข่าวต่อไป UMI แรงระลอก2 เกมหุ้น UMI เช้าวันนี้แรงระลอก2บนปัจจัยบวก รุกตลาดสังคมผู้สูงอายุ ออกกระเบื้อง Anti-Slip และ Anti-Bacteria ซึ่งมีคุณสมบัติทั้งป้องกันการลื่นล้มได้ดีกว่ากระเบื้องทั่วไป และยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิด หลังจากระลอกแรก ปลุกหุ้น UMI ตอบรับข่าวดี กำไรไตรมาส 2 ปีนี้ ครึ่งปีแรกปีนี้ ปรับตัวขึ้นดีเทียบกับปีก่อนข่าวต่อไป TOA ประเมิน Gross Margin ครึ่งปีหลัง ปี 2025 เป็นจุดสูงสุดใน 9 ปี TOA ประเมิน Gross Margin ครึ่งปีหลัง ปี 2025 ใกล้เคียงไตรมาส 2 ปี 2025 ที่ 38% เป็นจุดสูงสุดใน 9 ปี ตามทิศทางต้นทุนยังเป็นขาลง KSS คาดกำไรครึ่งปีหลัง ปี 2025 เติบโต year on year ในทุกไตรมาส โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com